สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาอัปเดตชีวิตหมอลำดาราอย่างกับน้องต้าวหยองยุคลเดชนี่ล่ะค่ะว่า แต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่นอกจากน้องสิไปเล่นหมอลำตามกำหนดการของคณะแล้ว ระหว่างมื้อเนี่ย น้องเฮ็ดหยังนะคะ อย่างมื้อนี้นะคะ มีงาน Meet and Greet ของสินค้าโตหนึ่งนะคะ น้องก็ได้เดินทางไปกับผู้จัดการแม็กนัทนรินทร์นะคะ ไปงาน Meet and Greet นี่ก็สิมีรายละเอียดของงานทั้งมีไลฟ์สดขายสินค้านะคะ มี พบแฟนคลับ แล้วก็มีเซ็นลายเซ็น ให้กับแฟนคลับนะคะ ที่เข้ามารับชมในส่วนของ Meet and Greet นี่ ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์เป็นกิจกรรมของหมอลำดาราอย่างต้าวหยองยุคลเดชนะคะ คิดเบิ่งมื้อนี้น้องทันได้นอนเลยนะคะ เพราะว่าเสร็จจากงาน ของศรีสะเกษนะคะ เมื่อคืนนี้น้องก็นั่งเครื่องจากอุบลนะคะ กับพี่แม็กนัทนรินทร์นี่ตรงเข้ากรุงเทพเลย เพราะว่ามีกำหนดการงานไลฟ์ในเรื่อง Meet and Greet นี่ตอน 11 โมงนะคะ ส่วนสิแล้วก็ประมาณบ่ายโมง หลังจากนั้นก็ต้อง ตีเครื่องกลับนะคะ มาขอนแก่นอีก ตอนเที่ยวบ่าย 3เพื่อที่สิไปเล่นร้อยเอ็ดนะคะโพนทองร้อยเอ็ดคืนนี้นะคะ ซึ่งมีไลฟ์กลุ่มปิดนำราคา 99 บาท จั่งใดเราก็มาเบิ่งว่ากิจกรรมของน้องต้าวหยองเนี่ย มีหยังแหน่ในขณะที่น้องไปเฮ็ดงานนะคะ
ไม่ใช่ถ่ายรายการเป็นไลฟ์นะ ป่ะเราจะได้เตรียมเดินทาง ตอนนี้เสร็จงานแล้วนะคะ ไม่เอา กำลังถ่ายภาพนิ่งนะครับ จากพี่ๆทีมงานนะครับ ยังไม่ได้นอนครับ ยังไม่ได้นอนครับ ไปนอนบนเครื่องครับ อย่าไปดูลูกจังเลย ใครบ้างไปเจอกันที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ตอนนี้พี่ๆทีมงานกำลังเซ็นนู่นนี่นั่นอยู่นะครับ มอบให้กับ FC และแฟนคลับนะ สนามบินกี่โมง บินบ่าย 3 โมงนิดๆครับ กำลังจะเดินทางไปแล้วครับ มากัน2 คนครับ ใช่ครับ ผมจะไปนอนบนเครื่องครับ ไปะเสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยังครับ พลลอยมาเลยครับ เขาเลยแถวมาเลยจ้า จะบ่ายโมงแล้วอ่าน น้องเซ็นเลยพลลอย เราจะได้เดินทางแล้ว
น้องมาสามคนหน่อยค่ะสามคนจ้ะ ยิ้มหน่อยจ้า